เรื่องกฎหมายที่ดินที่จะให้ต่างชาติมาเช่าที่ดินระยะยาวได้ ห้าสิบ
อา
บวกอีกไม่เกิน ห้าสิบ ก็ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ เพราะว่าการต่ออายุรอบที่สองเนี่ยคือไม่เกิน
อา
ห้าสิบ ปีนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการให้ซื้อคอนโดมิเนียมสัดส่วนได้เกิน เอ่อ จาก สี่สิบเก้า ก็ขยับขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
แฮชแท็กขายชาติมาเลยนะคะ เมื่อวาน
อืม
เอ่อ พอคนเริ่มติดตามข่าวนี้มากขึ้นก็เลยพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้น เมื่อวานนายกเศรษฐาทวีสินให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ กรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการขายชาติเนี่ยนะคะ นายกก็บอกว่าที่มีการเสนอมาและให้ไปศึกษาเป็นเรื่องการเช่าไม่ใช่การขาย และตรงนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการขายชาติด้วย นายกก็ตอบสั้นๆในเรื่องนี้นะคะ ขณะที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ออกมาเอ่อตอกย้ำถึงรายละเอียดของเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะคะว่าไม่ใช่นโยบายขายชาติ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าไอ้เรื่องอันเนี้ยนะคะ
อืม
มันเป็นแนวคิดหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการหมุนเวียนมากขึ้น ไม่ได้เป็นการให้สิทธิ์ขาดกับชาวต่างชาติ ซึ่งปัจจุบันกฎหมายให้ต่างชาติเช่าที่ดินได้ สามสิบ ปี ในพื้นที่พิเศษก็ให้เช่า ห้าสิบ บวก ห้าสิบ เป็นการเปิดช่องให้มีการจูงใจมากขึ้น ซึ่งรวมไปถึงสัดส่วนการถือครองห้องชุดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่ก็ยังย้ำว่าถึงจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังจำกัดสิทธิ์ในการโหวตบริหารจัดการของนิติบุคคล เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้กระทบอะไรกับเรื่องของอาณาเขตและสิทธิสภาพบนพื้นดินของคนไทยนะคะ และบอกมาตรการเนี้ยจะเป็นมาตรการสนับสนุนเป้าหมายต้องการให้ประเทศไทยเป็นพื้นที่ระดับโลกเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวที่อยู่อาศัยให้กับแรงงานทักษะสูงที่จะเข้ามาพัฒนาอุตสาหกรรมที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนใหม่ของประเทศ Data Center Semiconductor ไทยจึงต้องมีความเปิดกว้างแล้วก็รับผู้ที่มีทักษะสูงเข้ามาถ่ายทอดองค์ความรู้ในประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามเบื้องต้นยังไม่มีข้อสรุปนะคะ ว่าจะมีการกำหนดพื้นที่เฉพาะหรือกำหนดระยะเวลาของมาตรการอะไรยังไง โดยยังเป็นข้อเสนอให้มีการศึกษาก่อนหลังจากหน่วยงานที่รับไปดูผลกระทบอย่างรอบด้านก่อนจะเสนอให้กับคอรอมอพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนความกังวลกับเรื่องของไอ้ดีมานด์ของอสังหาริมทรัพย์จะมากขึ้นจากต่างประเทศคุณจุลพันธ์ก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้เป็นปัญหาหลัก แต่ที่น่าเป็นห่วงมากกว่าคือเรื่องการเข้าไม่ถึงสินเชื่อมากกว่าทำให้ supply ภาคอสังหาริมทรัพย์ไม่สามารถถ่ายโอนได้ ส่วนที่บอกว่าเป็นนโยบายขายชาติเนี่ยไม่ใช่ แต่สุดท้ายคุณจุลพันธ์ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าปัจจุบันพบว่ามีการถือครองห้องชุดของต่างชาติที่มีสัดส่วนมากกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ ในรูปแบบของนอมินีนี่คุณจุลพันธ์ก็ยอมรับว่าเออในความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนี้
อืม
แต่ว่าในข่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่าแล้วยอมรับแล้วยังไงต่อจะมีมาตรการอะไรยังไง
อา
คือข่าวมันก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้นะคะ
นี่ไง คุณจุลพันธ์ยังยอมรับเลยว่า ปัจจุบันเนี้ยนะ มัน มัน มันมีเกินอยู่แล้วแหละ และไอ้ข้อกังวลที่เขาบอกว่า อ่า เสียงในการโหวตนิติบุคคลน่ะ ถูกเบรกไว้แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ค่ะ
มันจะไปเบรกเขาได้ยังไงอะ
ในเมื่อเขามีนอมินีใช่ไหม
ก็ไอ้นอมินีมันก็ไปยก ไปยกมือให้อะสมมุติผมเป็นลูกน้องหนิงอะ
ใช่
รับจ้างเป็นนอมินีอะ
ค่ะ
หนิงบอกให้ยกมือในมติเนี้ย
ค่ะ
ใช่ไหม ผมก็ต้องยกมืออะ
ค่ะ
มันจะไปยากอะไรอะ ในทางปฏิบัติอะ
ใช่
ปัญหาคือว่าบางทีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ย เขา เขาก็ประเมินสถานการณ์ผิดไง แล้วก็สร้างกันจนแบบ ใช่ไหม พอล้นตลาดปุ๊บก็กลายมาเป็นปัญหา โอเคบวกกับไอ้เรื่องของ
ค่ะ
อา
ปล่อย่สินเชื่อยากด้วยนะตอนเนี้ย
ปล่อยสินเชื่อยาก อันนี้ก็ไปว่าแบงก์ไม่ได้นะ แบงก์เขาก็ต้องพิจารณาว่า
อืม
เฮ้ย เฮ้ย ตอนเนี้ยอย่างนาย นายปรเมศเนี่ย งานการก็ไม่ค่อยเป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยนะ มันจะมากู้ สามล้าน จะมีเงินผ่อนไหม
อืม
เพราะเงินที่ธนาคารเอามากู้ ก็คือเงินของผู้ฝาก
ค่ะ
มันก็เชื่อมโยงกันเป็นระบบแบบนี้แหละนะเออ
อืม
แต่สาระสำคัญคือ ท่านเองสมัยเมื่อเป็นฝ่ายค้านเนี่ย นักการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ พอรัฐบาลชุดหนึ่งก่อนหน้านี้เขาทำ แต่เขามีรายละเอียดแตกต่างกันเนี่ยนะ ไปปลุกกระแสไอ้เรื่องวาทกรรมขายชาติเอาไว้ก่อนไง
อืม
ถูกไหมล่ะ เออ
ค่ะ
สมัยลุงตู่เนี่ยนะ มีนโยบายแบบนี้ แต่ว่ามันมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน ต้องการดึงพวกผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายของบริษัทยักษ์ใหญ่เข้ามาทำงาน เข้ามาอยู่อาศัย โดยหนึ่ง
อืม
ต้องเอาเงินลงทุนมากี่ล้านน่ะ ภายในระยะเวลาห้า
ค่ะ
ปี ไม่ใช่มาซื้อที่อย่างเดียวนะ อ่า สิบ ล้านหรือ ยี่สิบ ล้าน ภายในระ ระยะเวลา ห้า ปี ห้ามถอนออก เราจะได้มีเงินลงทุนมากขึ้น สอง ในพื้นที่ที่กำหนดโซนนิคมอุตสาหกรรม อะไรต่างๆเหล่านี้นะ แต่ก็ยังไม่ทันถกเถียงในรายละเอียด ก็วาทกรรมขายชาติก็มาจนรัฐบาลชุดนั้นก็บอบบางถอดใจไปนะ อ่า ก็เลิกไป ตอนนี้พอท่านมาเอาปุ๊บปุ๊บเนี่ย นี่ยิ่งหนักกว่าสมัยลุงตู่อีกนะ ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยอ่ะ ถูกไหม
อืม ค่ะ
เออ นี่
เพื่อที่แบบต้องกระตุ้นการลงทุนใช่ไหม อย่างยุคที่แล้วก็อย่างที่พี่ก๊องบอกว่า จะต้องเอาเงินมาลงทุนเท่านี้ถึงจะมีสิทธิ์ในที่ดินของประเทศไทยเป็นแน
อืม
แนวราบอะไรคือมันเป็นรายละเอียด
อา
แต่ว่าหลัก ๆ แล้วเนี่ยก็คือกระตุ้น กระตุ้นเศรษฐกิจแหละ แล้วก็ทำให้เกิดการลงทุน แล้วก็ตอบสนองต่อนโยบายไอ้ S Curve อะไรของรัฐบาลน่ะที่ต้องมาเข้าในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรเท่านั้นเนี่ย
อาๆ
แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ ตอนนั้นก็คือ
อืม ๆ
แฮชแท็กขายชาติกันแบบหนาหูจนกระทั่งสุดท้าย ทั้ง ๆ ที่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องใหม่
ก็แก้กฎหมายเดิมสมัยทักษิณน่ะ
เออ ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่า
แก้กฎไอ้ กไอ้ ระเบียบกระทรวงมหาดไทย
เออ กระแสของสังคมมันแรงมากจนกระทั่งสุดท้ายก็ต้องแบบ
อืม
พับแผนนี้ไป
อา ตอนนั้นเงิน เงินลงทุน อา ขอบคุณคุณ คุณธนกร บอก สี่สิบล้านบาท ใช่ ต ถือมา สี่สิบล้านบาทอะ มา ร้อยคนก็
อืม
สี่พันล้าน อะ แล้วต้องลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายนะ ไปลงทุนไอ้ที่น้ำเสียอะไรเยอะ
ค่ะ
ๆ ไม่ เขาก็ไม่เอานะ
ค่ะ
เออ นะ
อืม
แล้ว แล้วอันเนี้ยกระแสมันแรงเพราะว่าอะไร เพราะว่านายกมาจากภาคอสังหาไง
<chuckles>
เออ คนเขาก็เลย อา ฮั่นแน่ นั่นแน่ คนก็มีสิทธิ์จะฮั่นแน่
เออ
ฮั่นแน่ นายก
อืม
ฮั่นแน่ นะ
ค่ะ เราก็มีสิทธิ์คิดอะนะ
เออ
ถึงแม้ว่าไอ้สถานการณ์ตอนเนี้ยมัน มันจะต้องกระตุ้นจริง ๆ แหละ สำหรับในภาคอสังหาอะ
อา ๆ
เพราะว่ามันมีผลกระทบจริง ๆ แต่ก็แบบ โอ้ ก็พอคนดู อุ๊ย ก่อนหน้านี้ก็มีมาตรการที่กระตุ้นภาคอสังหาก็เยอะอยู่เนาะ ไอ้อัน อันก่อนหน้านี้อะไร แอล ที วี
อาๆ
แล้วก็มาจนอันนี้ คือมาตรการกระตุ้นอสังหามันก็เยอะ มันก็เลยอาจจะทำให้ห้ามไม่ได้ที่คนจะคิดอะ
อา
เนาะ เออ
แล้วคนเขาก็ถามว่า นอกจากกระตุ้นเรื่องอสังหาแล้ว เรื่องอื่นน่ะ ทำอะไรบ้างหรือยัง?
อะ Digital Wallet ไง
โอ้โฮ กว่าจะได้เนี่ยนะ
<laughs>
ผมจะมีชีวิตอยู่ถึงตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
แหม ก็เกินไป
นะ
เดี๋ยวปลายปีนี้ก็มาแล้ว
เออเนี่ยผมกว่าจะขายปลาสลิดก็ขายไม่ค่อยดี ขายน้ำปลาหวานก็ นะ เออ ก็มี มีออร์เดอร์เข้ามาบ้างแหละนะ เออ แต่ก็ คนก็บ่นกันว่าเศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีนะ
ค่ะ
เออ เอา ๆ นี่แหละ คือพอมาเป็นรัฐบาลเนี่ยโดน โดนเองหมดเลยนะคุณหนิงนะ
ใช่ มาเป็นรัฐบาลแล้วจะรู้ว่าจะ
ใช่ไหม? เออ
บริหารประเทศก็ยากอยู่นะ
เออ มันไม่ง่ายเหมือนอยู่บนเวทีปราศรัยหรอก
เนาะ
นะแวด
อืม
ๆ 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 มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรเนี่ยนะ มันไม่ง่ายอย่างนั้น นะ เออ คือไอ้พูดอย่างงั้นเนี่ย พวกลอกข้อสอบเพื่อนจนเรียนจบก็พูดได้หมดอะ